อันนี้เจ๊เปียมีรถอีซูซุทั้งหมดกี่คันคะ
ทั้งหมดจะมีสิบคันเจ้า
ทั้งหมด สิบ คันคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊พลอยกับรายการ SALA TOGETHER นี่เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า อี พี ที่ แปด แล้วเนี่ย ลูกค้าที่ผ่านมาของเรานะคะ มีอาชีพหลากหลาย แล้วก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สวัสดีเจ้า ชื่อเจ๊เปีย แปลงสี่นะเจ้า อ่า ประกอบอาชีพค้าขาย ค้าขายลำไยเจ้า แล้วก็มีร้านค้า มีร้านอาหาร ร้านขายหมูสดเจ้า
อย่างแรกเลยที่เราอยู่กันที่นี่คือล้งลำไยแม่นกะค่ะ
เจ้า
อันนี้คือเป็นของเจ๊เปียเลย
เจ้า
อันนี้เจ๊เปียเปิดมาเมินหรือยังเจ้า
ค้าขายลำไยนี่สาวกว่าปีแล้วเจ้า
โอ้เศร้ากว่าปีแล้ว
เจ้า
ต้องบอกว่าเจ๊เปียผ่านมาทุกวิกฤตแล้วสำหรับลำไยมันก็ค่ะ
เจ้า เจ้า
อันนี้เจ๊เปียช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ก็เจ้าว่าแปลงล้งลำไยเนี่ยมันมีความยากง่ายจะใดเจ้า
คือมันต้องเริ่มต้นมาจากธุรกิจเล็กๆก่อน
เจ้า
แล้วเราถึงจะมาสร้างเป็นล้งแบบนี้ขึ้น
อืม
เจ้า
อันอย่างที่เป็นสิ่งที่มัดใจลูกค้าสำหรับเจ๊เปียค่ะ
คือความซื่อตรง แล้วก็เพิ่นฮ้องว่าหยัง แก่นเงินเจ้า
อื มเจ้า ก็เลยทำให้ลูกค้ามาหาเจ๊เปียตลอดตลอด แล้วธุรกิจหนึ่งอย่างของเจ๊เปียก็คือร้านอาหารมันก็ค่ะ ร้านขายของชำแล้วก็ร้านขายหมูสด
เจ้า เจ้า
อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเจ้า
อ่า ถัดจากนี้ไปน้อยหนึ่งเจ้า บ้านแปลงสี่เจ้า
บ้านแปลงสี่อ่าเห็นว่าที่ข้างๆของเจ๊เปียนี้คือเป็นคันใหม่ของเจ๊เปียด้วยใช่ไหมคะ
เจ้า เจ้า
อันนี้ข้างๆนี้จะเป็นรุ่น Spark สามจุดศูนย์
เจ้า
อันนี้ โฟวิล ตัวเจ๊เปียเอามาช่วยในเรื่องของการขนลำไย
เจ้า ขนลำไย
อ่า
ขนของ ขนอะไรอย่างเงี้ยเจ้า
ขน อันนี้เจ๊เปียมีรถอีซูซุทั้งหมดกี่คันคะ
ทั้งหมดจะมีสิบคันเจ้า
สิบคัน โอ้โห อันนี้เจ๊เปียออกกับอีซูซุสาลายทุกคันเลยไหมคะ
เจ้า ทุกคันเจ้า
โอ้ โอ้โห ทั้งหมด สิบ คันคุณผู้ชม ต้องถามก่อนว่า สิบ คันเนี้ยเจ๊เปียตัดสินใจนานไหมคะ
ออมมานานจ้ะ เพราะว่าเลือกตั้งแต่แรกก็คือเลือกอีซูซุ คือใจดีแล้วก็บ่ค่อยเสียตะไดอะจ้ะ
อืม อ่า แล้วรถอะค่ะเจ๊เปียสิบคันเนี้ยค่ะเจ๊เปียใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
ใช้ทุกวันจะใช้ประจำวันทุกคัน
อืม
เพราะว่ารถแต่แต่ละประเภทน่ะใช้บ่เหมือนกัน
เจ้า
อย่างรถสี่ประตูก็จะใช้ไปดูลำไยไปดูสวนหมาวไอ้จ้ะ
ค่ะ
อย่างรถกระบะ อ่า โฟวิล
ค่ะ
เราก็ใช้บรรทุกของไอ้จ้ะ
อืมมีแบบไปกาดของก็ค่ะ
ไปจ้ะ
อ่า ก็คือซื้อของ
ไปซื้อของตามในเมืองไอ้จ้ะ
เข้าร้านเอ็นหนอเจ้
เจ้า
อย่างนี้เจ๊เปียอ่าเลือกซื้อกับทางสาขาไหนคะ
ส่วนมากจะค่ะสาขาจอมตองเจ้า
จอมตองเลยก็คือไอ้หนุ่ม
เจ้า เจ้า
ไอ้หนุ่มนะคะไอ้หนุ่มบริการเป็นจะได้ห้องเจ้า
ไอ้หนุ่มบริการดีเจ้า
อ่า
ทุกขั้นตอนเจ้า
ทุกขั้นตอนเลยค่ะเจ๊เปียได้เอาเข้าศูนย์บริการอย่างสม่ำเสมอไหมคะ
เจ้า เจ้าสม่ำเสมอทุกระยะเนาะ
อ่า อ่าเจ๊เปียประทับใจอะไรอย่างในอีซูซุศาลาเจ้า
ประทับใจด้านบริการตั้งแต่ผู้จัดการมาที่ว่าสาขาจอมตองเจ้า
อ่าเจ้า
ตั้งแต่ผู้จัดการจนถึงไอ้หนุ่มทุกคนที่อยู่ในห้างเจ้า
อ่าแล้วถ้าคนที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกอีซูซุศาลาดีไหมเจ๊เปียมีคำแนะนำไหมคะ
อีซูซุนี่ตั้งแต่ใจมาสิบกว่าการเนี่ยจ้ะบ่เคยมีปัญหา คุณภาพเปิ้นดี แล้วก็การบริการเปิ้นดีจ้ะ
ขอสามคำให้สำหรับอีซูซุศาลาเจ๊เปียจะให้คำว่าอย่างนี้ค่ะ
สุดยอดมาก
เอาสุดยอดมาก แล้วก็วันนี้นะคะทางอีซูซุศาลานะคะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ ให้กับลูกค้าเจ๊เปียนั่นเองค่ะ เรามีกิจกรรมแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะคะ ติดแฮชแท็กนะคะ SALA TOGETHER นะคะ รับไปเลยนะคะ ส่วนลด ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแชร์แล้วก็ใช้บริการที่ร้านเจ๊เปียนะคะ ยังไงอันนี้ฝากให้เจ๊เปียด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจบไปแล้วนะคะกับธุรกิจที่น่าสนใจนะคะสำหรับล้งลำไยนะคะ ร้านค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ร้านขายของชำหรือว่าเป็นหมูสดของเจ๊เปียนั่นเอง คลิปหน้านะคะ SALA TOGETHER จะไปที่ไหนจะเจาะลึกกับลูกค้าท่านไหนนะคะ ธุรกิจอะไรอาชีพไหนยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังและมุ่งไปข้างหน้า